โยซาสวัสดีพี่รุ่นอเมริกาดีพี่รุ่นดูไบดีพี่รุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Rush Mobile นะสำหรับใครต้องการรู้วิธีโหลดวิธีสมัครก็ไปอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปผมทำสอนมาแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปโหลดไปสมัครกันได้นะคนดูโคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะคนดูเอาว่าคนดูก็อ่าเกมนี้นะครับก็เปิดทดสอบในส่วนของมือถือไปที่เรียบร้อยนะเป็นเกมชื่อดังนะครับจากทางคอมพิวเตอร์ พี ซี นั่นเองนะครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกคนดูเอาว่าเอาว่ามาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะฮะเอ้ยหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมหาฟูแป๊บหนึ่งคนดูขอตั้งไมค์ดีก่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับก็อ่าเหมือนเราจะตุยใช่ไหมเมื่อกี้นี้นี่เรามาหาคราฟของกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะอ่ามันบอกว่าอะไรโอเคกดตรงนี้อ๋อแท็บจัดอุปกรณ์โอเคเดี๋ยวผมต้องคราฟในส่วนของยาก่อนนะผ้าพันแผลโอเคต้องใช้อะไรเนี่ยใช้หญ้าเหรอใช่ไหมเดี๋ยวกดค้างดูก่อนดิวัตถุดิบจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปหาคราฟหญ้ากันก่อนนะเดี๋ยว quest มันให้เราทำอะไรวะเออ quest บอกว่าอัปเกรดอาณาเขตทั้งหมดปิดไม้หรือว่าเครื่องมือเข้าโอเคอัปเกรดโอเคอ่ะแป๊บนึงนะไหนว่าอัปเกรดบำรุงใส่ทั้งหมดวัตถุดิบไม่สามารถใส่ได้โอเคผมต้องไปขุดไม้มาก่อนนะนี่อย่างนี้ไปคนดูไปข้างนอกก่อนนะครับปั๊บเฮ้ยของเราตกหมดเลยนี่ว่าคนดูผมโดนอะไรฆ่าตุยหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมไปหยิบหินมาก่อนเอ้ยอันนี้เราอยู่ชายทะเลนะอันนี้ลัชคือมันเป็นแบบเกมแบบแนว raid บ้าน raid ป้อมอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมเออโกตึงโกดเอาไปหาเศษหินเศษไม้ก่อน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ไหนวะอาหารเราก็ไม่มีม้าเราก็ไม่มีขับขี่เจโดขี่ม้าได้ด้วยเดี๋ยวผมไปหาดูโซนก่อนตรงนี้มีต้นไม้ครับหยุดบีกเพื่อนบีกออกมาก่อนโอเคทำไงทีนี้เราต้องมีหินเล็กๆก่อนนะคนดูถึงจะนี่ได้ อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้ ถังเหล็ก เดี๋ยวเดินสำรวจดูก่อนนะครับ เอ้ของผมมันตกกับคนดู ไป กลับไปก่อนฮะ นี่นี่คือบ้านเรานะครับที่จริงผมผมเริ่มใหม่ได้นะผมออกไปเริ่มใหม่ดีกว่าคนดูผมมันแตกว่ะ เริ่มใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่แต่ต้นเลยดีกว่า What the heck bro กลุ่มใจจริงๆ ไปฮะ ลุย เอาโหมดฝึกสอน นี่มันเลือกโหมดเล่นได้นะท่านผู้ชมนะ อะไรว่าโหมดปัจจุบัน อ๋อเซิร์ฟเวอร์โอเคถูกแล้ว เอา ไม่ได้คนดูโอเคผมไปเล่นต่อก็ได้ กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สูง ไปเว้ยไปเว้ย นี่ผมนอนอยู่นอกบ้านได้ยังไงก็ไม่รู้ มันให้เราอัปเกรดบ้านแน่ๆแหละคนดูอันนี้แก้ไขอาณาเขตนี่ เปิดใช้งานหมดข่าวกอง เราต้องหาไม้ก่อนนะซ่อมบำรุงเอ่อสิ่งก่อสร้างด้วยไม้นะท่านผู้ชมนะ ใส่ทั้งหมด โอเคเราต้องไปหาไม้มาเพิ่มอย่างแรกก็อย่างที่ผมบอกนะครับเราต้อง ไปหาหินมาก่อนนะ นี่เก็บได้ไหมนี่ เราต้องไปหาเศษหินมาก่อน เนี่ยผมตีอะไรไม่ได้เลยเพราะผมใช้อาวุธไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องหาเศษหินก่อนนี่ไงนี่ไง ไม่ใช่เออ หิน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  ก้อนหินกับพื้นไม่มีเลยเหรอวะ นี่ดูแมปก่อนนะครับแมปถือว่าใหญ่อยู่นะคนดูนี่เห็นไหมดีนะผมอยู่โซนนี้นะครับผมไม่ได้อยู่โซนแบบฝั่งนู้นนี่อันนี้แมปใหญ่มากเลยนะคนดู เดินสำรวจก่อน แล้วเราจะเอาหินยังไงวะเนี่ย ใช้เครื่องมือในการขุดหิน เนี่ยมันต้องมีหินขั้นต้นก่อนนะครับสักอัน อะไรวะ เก็บเห็ดก่อนเออ กินเพิ่มเพิ่มเลือดก่อนนะคนดู ตอนนี้เลือดผมลดอยู่ เดินสำรวจไปก่อนนะครับ อุ้ยมีอะไรอยู่ตรงนี้วะ ว้าวเก็บเลยสวย กินเพิ่มเพิ่มเลือดก่อนคนดูตอนนี้ มีสภาวะชื้นด้วยว่ะ เอาเรื่องของเกมนี้ค่อนข้างละเอียดอยู่นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยตอนนี้ผมจะหาหินเนี่ยเอ้ย เปิดเมนูก่อนดิเอ่อ กระเป๋า สร้างนี่สร้างหินอ๋อตรงนี้ไง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปว่าผมกดได้เลยนี่ มันมีเศษนี่อยู่โอเคกดสร้าง สร้างหินก่อนหนึ่งอัน สวยกลับไปกลับไป เฮ้ยกูเดินมาทำไมตั้งไกลวะเนี่ย ปึ๊บมีหินแล้วตอนนี้มา ตัดต้นไม้ก่อนเลยคนดู เดินหนีไปตั้งไกลบ้าเอ้ย สวยครับ สวย easy เอาไม้เยอะก่อนคนดูตอนนี้ อันนี้ต้นไม้ใหญ่ น่าจะขุดได้อยู่ เอ้ยขุดเอาของขุดเอาของอ้าวเหลือง อืม มาดิ สวยโอ้โหได้ไม้เยอะแล้วนะคนดูนะตอนนี้ผมสร้างก่อน ขวานโอเคสร้างขวานหนึ่งอัน อีเตอร์หนึ่งอัน ดอกไม้ไอ้ดอกธนู ดอกธนูกูสร้างทำไมวะไม่สร้างดอกธนูไม่สร้าง เอาชีวิตรอดนี่ไง เกราะนี่เห็นไหมเราสร้างพวกชุดพวกเสื้ออะไรพวกนี้ได้นะ หอกนี่ไงโอ้ธนู เดี๋ยวเราสร้างหอกก่อนเลยคนดู โอเค แคมป์ไฟ กองเก็บ กองเก็บของไม้โอเค ได้แล้วมา เฮ้ยเราเริ่มมีอาวุธแล้วคนดูแจ๋วเลย นี่ตัดต้นไม้ไวขึ้นนะอันนี้ สวย แล้วปรับเป็นมุมมองคนที่สามได้ไหมคนดู เอาเว้ยเอาเว้ย ขุดชิวขุดชิว สวยเพื่อน มา เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหมูหมูหมูป่าแม่งเอ้ย หมานี่ว่าไม่ใช่หมูมาดิ โอ้ยโอ้ยมึงจะไปไหนล่ะ ผมจะล่ามันเออจะล่ามันสักหน่อย ผมเข้าไปในบ้านก่อนคนดูเดี๋ยวแตก ปิดปิดเอ้ยเอ้า ไม่ คนดูผมโดนหมาป่ากัด อ้ากูแตก เออของตกในบ้านโดนหมาป่าแหลกเลย เกิดใหม่แล้วกันไปเกิดอยู่ไหนนะที่นี่ เฮ้ย โดนหมาป่ากินแตกเลยโอ้โหมาเกิดไกลซะด้วยเกิดใน เจ็ดร้อยกว่านะครับเจ็ดร้อยกว่าเมตรคนดูผมดูก่อนมีม้าไหมแถวนี้ไม่มีเลยโอ้กลับบ้านที่เดิมก่อน ซากดาวเทียมโหเราวิ่งไกลจัดเลยนะคุณดูรอบนี้ ระหว่างทางเราสำรวจไปด้วยดีกว่านะครับ เออ ดูผมกดสร้างของก่อน แต่นี้มันมีรังสีนี่มาคนดูผมเข้าไปไม่ได้นะ เนี่ยมันขึ้นรังสีเนี่ย เนี่ยไม่ได้ไม่ได้นี่รังสีเยอะเกิน ผมต้องไปคราฟ ของอะไรพวกนี้มาก่อน เรามันคนจนไม่น่าหมุนหรือไม่มอง เอาเรื่องจัดจ้าดเอาเรื่องจัดจ้าดคนดูเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะเกมนี้ผมว่าเข้าท่าอยู่ เฮ้ย ผมวิ่งเร็วเกิน นี่มันบ้านใครวะเนี่ย เปลี่ยนอาวุธไปรอก่อนเลย ระหว่างนี้ผมขุดพวกแร่ไปด้วยดีกว่าวะ ไม่ได้อันนี้ขุดไม่ได้ ตัดไม้ก่อนแล้วกัน นี่ถ้าขุดให้โดนพวก X อะไรเงี้ยหรือว่าแสงแสงแวววาวเนี่ยมันจะขุดไวนะ มันจะหาของไว แก้ว สบมเลยเพื่อน มาฮะ เอาเรื่อง Yeah come on baby ไปเว้ย สวยฮะ มีเริ่มได้ของมาแล้ว เอาไว้ไป เอาไว้ไปแบบไปประกอบ ประกอบของนะฮะท่านผู้ชม นี่ตัวนั้นมันล่อผม ไอหมาป่ามันล่อผมแตกเลยว่ะ ผมคงต้องคราฟพวกของกินหน่อยนะนี่ เดี๋ยวหาคราฟยาก่อนดีกว่า ยายายา นี่ไง ไอ้นี่มันเอาจากไหนวะ โอเค ธนูล่าสัตว์ ใช้บ่อยรายการโปรด แป๊บนึงนะ ผมครับอีเตอร์ก่อน โอเค มา ไปถึงบ้านเราแล้ว ไอหมาป่าที่มันเคยแหลกเราไว้อยู่ไหน มึงมาดิ มันไง อืมรอบกัด รอบกัด แม่งรอบกัดจัดๆคนดู มาดิ ประตูเพื่อน ปิดเนื้อของเราอยู่นี่เลยนะคนดูโอ้ เดี๋ยวกดเก็บโอเค เฮ้ย ประตูรักษาอาณาเขตปึ๊บบำรุงก่อนครับคนดู โอเคเราใส่ไปแล้ว ผมเอาของขึ้นไปเก็บด้านบนได้ไหม นี่กล่องเก็บของนะครับ เปิดเลยฮะ เก็บเข้าทั้งหมด สวย ไปลงไปข้างล่างก่อน ผมจะไปสับต้นไม้ อ้าวแล้วเราจะหาพวกใบไม้อะไรยังไง โอเค เฮ้ย อะไรวะน่ะ พรม โอเค เศษวัสดุพรม เนี่ยผมจะหาพวกใบไม้จากไหนวะคนดู เออผมสงสัยนานแล้ว เฮ้ยนี่ไงใช่ไหม หาจากตรงนี้เปล่า มันฝรั่งเอออาหาร แจ๋วแจ๋วแจ๋วเก็บตามพื้นเหรอ เนี่ยเลือดผมลดเรื่อยๆเลยนะคนดู <laughs> ดูดิมันมันฝรั่งได้อยู่ นี่ไส้เดือนกินไม่ได้ไส้เดือนน่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย สวย เย้ เอาเรื่องโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม Rust นะท่านผู้ชมนะอืม เอาชีวิตรอดนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ raid raid เอ่อคนอื่นได้เกมนี้มีภาษาไทยนะสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ทดสอบเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมนะก็ไปโหลดกันได้นะครับในอ่าเจ้าตัว สิทธิ์ทดสอบลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะผมทำสอนไปแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ ไปจัดกันได้นะครับเกมนี้ สำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้ามีให้เล่นทั้ง iOS Android นะครับคนดูหวานเจี๊ยบ